สุพรรษาเนื่องภิรมย์ใช้ชีวิตในสวน 1,200 ไร่ เป็นคุณนายจิบไวน์ในสวนองุ่น 1,200 ไร่ ชีวิตหลังลาจอ สุพรรษาเนื่องภิรมย์วัย 61 สวยสง่าใช้ชีวิตที่ชลบุรี สุพรรษาเนื่องภิรมย์นักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์ไทยเรื่องไผ่สีทองและสามใบเถา ปัจจุบันสุพรรษาสมรสกับสุรชัยตั้งใจตรงมีลูกชายหนึ่งคนนักธุรกิจชาวชลบุรีทำธุรกิจสถาบันเสริมความงาม และไร่องุ่น ชื่อซิลเวอร์เลคตั้งอยู่ที่เขาชีจรอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี อาณาจักรไร่องุ่นของสุพรรษานางเอกรุ่นใหญ่ และมีโครงการทำธุรกิจสปอร์ตคอมเพล็กซ์ร่วมกับภราดรศรีชาพันธ์เพียงฟ้าภราดรรักระหว่างรบนาชั่นสุดสัปดาห์ช778 ชื่อของสุพรรษาเนื่องภิรมย์คนส่วนใหญ่จะรู้จักในฐานะอดีตนางเอกชื่อดังแต่วันนี้อีกบทบาท ซึ่งเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ คือนักธุรกิจหน้าใหม่ที่น่าจับตาด้วยผลงานบุกเบิกไร่องุ่นใกล้เมืองพัทยานามซิลเวอร์เลค ซิลเวอร์เลคให้เป็นอาณาจักรทั้งผลิต และจำหน่ายองุ่นสดผลิตภัณฑ์แปรรูปจากองุ่นและล่าสุดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ประจำเมืองพัทยา สุพรรษาเล่าแรงบันดาลใจเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว มีโอกาสเข้าชมไร่องุ่นต่างๆ ในประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าหลายแห่งมีสภาพแวดล้อมค่อนข้างแห้งเป็นป่าเขาโล้นแต่ก็สามารถทำไร่องุ่นได้ จึงเกิดความสนใจอยากนำที่ดินในตอนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งเธอและสามีซื้อเก็บไว้มาพัฒนาเป็นไร่องุ่นดูบ้าง จากนั้นได้เชิญเจ้าของไร่องุ่นชาวอเมริกันท่านหนึ่งมาช่วยพิจารณาดูสภาพแวดล้อมที่ดินดังกล่าวว่าสามารถพัฒนาเป็นไร่องุ่นได้หรือไม่ ซึ่งได้รับการยืนยันว่าเหมาะจะทำไร่องุ่นอย่างยิ่ง อดีตนางเอกชื่อดังอธิบายว่าเริ่มต้นทดลองปลูกองุ่นในพื้นที่ประมาณ 50 ไร่ โดยนำเข้าพันธุ์องุ่นจากประเทศสหรัฐ 4 สายพันธุ์ ใช้เงินลงทุนเบื้องต้นประมาณ 70,000 บาทต่อไร่ ผลปรากฏว่าหลังทดลองปลูกมา 1 ปีได้องุ่นคุณภาพดีจำนวนมากทว่าปัญหาในเวลานั้น ยังไม่มีตลาดรองรับรวมถึงขาดความรู้ในการตั้งราคาขายเหมาะสม จึงต้องใช้การประเมินราคาตามความรู้สึกแล้ววางขายที่หน้าไร่เท่านั้น อย่างไรก็ตามด้วยผลผลิตที่ได้น่าพอใจ จึงต่อยอดสู่การสร้างไร่องุ่นครบวงจร โดยค่อยๆขยายพื้นที่ปลูกองุ่นรวมถึงซื้อที่ดินเพิ่มเติม ถึงปัจจุบันไร่องุ่นซิลเวอร์เลคมีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น 1,200 ไร่ปรับปรุงสภาพแล้ว 400 ไร่ โดยแบ่งเป็นพื้นที่ทำไร่องุ่น 280 ไร่ มีผลผลิตองุ่นประมาณ 10 กว่าตันต่อปี โดยออกผลระหว่างเดือน พฤศจิกายน ถึงกุมภาพันธ์นำออกวางขายทั้งแบบองุ่นสด และนำไปแปรรูปต่างๆ เช่นน้ำองุ่นเยลลี่อุ่นลูกเกดคุกกี้ไส้องุ่น และแยมองุ่นขายผ่านร้าน หน้าไร่รวม ถึงทางไร่ทำหน้าที่เป็นตลาดกลางรับซื้อองุ่นจากแหล่งต่างๆมาขายที่ไร่ด้วย